ถึงใช่ไหม
ถึงพี่ถึงถึงถึงไอ้ถึงคนเนี่ยพี่
หายหาย
หายหรือเปล่าวะ
ถึงคนเนี่ยพี่
เลยพี่ตีเข้าเลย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 
เร็ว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 
เข้าเลยเข้าเลย
ช่วยแล้ว
โอ้สบายใจบอกเข้าอย่างเงี้ย มีโอเลี้ยงเลย
โยนหอทิ้งไงเลย
เอาเกียรติ
อยู่ไหนเนี่ย
มีอัปเกรดป่ะ เก็บไหมเนี่ย
นอนหมอบอยู่
ซ้ำซ้ำพี่ซ้ำซ้ำ
เก็บเก็บเก็บ
เขามี
มันโหลด
เก็บเก็บ
ปืนอะไรอ่ะ
หมดแล้วอ่ะพี่
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
เขามีปืนอะไร
อาตีเอาเกาะไป เกาะไปอ่ะสองอันเนี่ย
อันนี้พี่ผมเอาผมเอาผมเอาปืนเขามาก่อน
อ่ะ เกาะ
เอาสโนว์ไปไหนแล้ววะ
ไอ้นี่ด้วย
ไม่เอามานะ
อันนี้พี่อันนี้
มีเกาะสามไม่รู้
พี่ตีซ้ายขวาทอง
ผมไปเสื้อ
เขาทิ้งไว้สองอัน
ไหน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 
ขวาทอง
นี่เนี่ยเนี่ยกับกับแม็กซ์ไน
ปืนอะไรเขา
เอาเอาเดินใครแล้วเนี่ย
ทองเนี่ย
ขออันนึงอ่ะ
ตาอยู่หมื่นเจ็ด
ไหนอะไรของคนไหน
เห็นเท้า
มีคนขับรถแถวนี้
ผมไปซื้ออัปเกรดก่อนนะ
คนขับรถทางนี้ นี่ไง นอนมอมดูนอนมอมอยู่ ขับรถอยู่ข้างหน้า
มีอัปเกรดป่ะพี่มีอัปเกรดไหม
ไม่มั่นใจว่ะ
โอ้แหนมเลยพี่ไม่ต้องไปซื้อแล้ว
มี ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าหน้ารถหน้ารถ
ไม่ต้องไปซื้อแล้ว ฆ่าเขาให้ตายจะมอง
โอ้ยมีหลายตัวเหลือเกิน ไอ้มีสโนว์ออกเหรอ ไอ้หมี
ลงใหม่ต้องโหลดพี่ลงใหม่ต้องโหลด
ช้าไปเลย
ลงใหม่ต้องโหลด
ไหนวะเมื่อกี้ตัวนั้นอะ
ให้ให้เปิดเปียบานทิ้งไว้หน่อย อ๋อ
พี่อยู่ไหนวะเบอร์อะไรขาง
ตอนนี้คน้
นี่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
หลังผมอะ
ขึ้นรถไปแล้ว
ขับรถ
เฮ้ยสไนซองสไนซอง ลวง
หมีระวังโดนจับ เปิดคัดหลอนเปิดคัดหลอน ข้างๆพี่ก๊อฟ
อ๋ออีกตัวอีกตัว ไอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
หมดยังพี่หมดยัง
ตรงนู้นล้มอยู่
หืม
ตามไปก่อนพี่ไปก่อน
ตัวตัวแดงวิ่งขึ้นไปโน่นแล้วนะที่มาร์กอะ
ได้ไหม
ชุบเลยชุบเลย
ชุบแล้วชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
ชิบหายแม่ง
ครับผมครับ
มาไม่ยิงใครไม่โดนเหมือนเดิมคือเก่า
โหลดหายนะพี่โหลดที่เรามาร์กหายแล้วนะ
เขาไม่มีของอะไรเลยนี่หว่า
เขาแฮกนะเขาแฮกนะ
มันแฮกละ
แน่เหรอ
ไม่โดนนะพี่พี่พี่ไม่โดนตรงนี้
แสดงว่าอยู่
แฮกแฮก
พี่ยังไม่ถึง
เฮ้ยขอบคุณพี่เอด้วยครับพี่ขอบคุณยี่สิบแปดดวงครับพี่เอขอบคุณครับ
แล้วเขาแปลว่าอยู่แถวนี้พี่ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยดูดูดู
ไอโยนตรงไหน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเข้าอุ้ยเข้า
ข้างหลังพี่ก๊อฟพี่
เข้ามาชาร์จพี่แล้วโอ้โหตรงพี่ตรงพี่ มาจากไหนวะ โอ้ยมึงมาจากไหน
หมีหมีข้างหลังหมีระวังเนอะ
พี่ซื้อโหลดยังอ่ะ
เฮ้ยจะปาโหลดก็ปาไม่ได้
เตรียมเตรียมตัวซื้อเกิดพี่ด้วยนะ
M M G
ปาเลยพี่ปาเลยตอนนี้แหละปาเลยปาเลย
เจอเขา
ซ้ายมือมาแล้ว
โอ้โหกำลังถือกำลังถือมีดเลยวิ่งมาจากไหนวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงจะไม่ป่าโหลดเหรอไอ้เชี่ยมันโหลดมันแอบทำส้นตีนอะไรวะเนี่ยเอ้า
ล้ม
โอ้ยปวดหัวเหรอแม่งเอ้ย
ตัวไหนล้มพี่
อันนึงมันนึงหมีปลาไม่ได้วะ
เฮ้ยพี่เจอคน พี่เจอคนนะ
ระวังโหลดทับหัวพี่
อย่างนี้เขาปลุก
ระวังโหลดทับพี่ระวังโหลดทับนะ
ลุกขึ้นได้
หน้าผมเนี่ยเขาอยู่หน้าผมเนี่ย
หมีมาเก็บโหลดหมีมา ได้ได้แล้วได้แล้ว
เอ้าแล้วทำไมไม่ตายวะไอ้เหี้ยลูกทั้งนาน เจ็บแล้ว ก๊อฟสวย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงพี่
ปอีฟรี
ตัวหนึ่ง อืม
อืม
กี่โมง เปิดเปิด skill แล้ว
ดูซ้ายไว้นะพี่ก๊อฟ
snipe snipe ซอง ไอ
ยิงเดี๋ยวพี่ยิงยิง ผมปืนไฟฟ้ายิงอยู่ เออนั่นแหละ <laughs> มีกระสุนพิเศษไหมพี่
ไม่มีครับไม่มีเลย
โอ้ย
ต้องไปดูกล่องเขียวข้างหน้าพี่
มามาแล้วพี่มามาแล้วนะข้างหน้า
อยู่ข้างหน้านะ
ข้างหน้านอกวงพี่
นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยยิงแม่งไม่โดนเลยฮะ
โดนโดนโดนช็อตอยู่ช็อตอยู่
ทำไม
โดนโดนโดนอีกพี่ยิงยิง
ยิงอยู่
โอ้โห
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่โดนแล้วพี่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ผมยังไม่ได้ขึ้นผมยังไม่ได้ขึ้นใจเย็น ก๊อฟกูไปแล้ว
เอาเลยพี่
<laughs> นู่นข้างหน้านั่น
มีบอทตัวนึงวิ่งฝั่งนู้น
บอดบอดบอด
ผมเสียดายกระสุนผมอะผมเลยไม่ยิง
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิงเก็บไว้
กระสุนผมมีเยอะๆอยู่
โหบอดวิ่งมาข้างหลังสามตัว
ครับได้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  ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
เล่นบนเขาลูกนี้น่าจะได้อยู่นะ
เฮ้ยมีสเกลแล้วพี่
เขานี้มันสูงกว่า
มีใครมีนี่เลย
โอเดน
ซ้ำหน่อยพี่ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
แถวนั้นหมีตรงนั้นมีกล่องแดงปะ กล่องแดงอย่างน้อยเปลี่ยนเป็นล็อกเป้าหรือเอ้ยเปลี่ยนเป็นบ้องก็ยังดี
ไม่
หรือตอนนี้ถือล็อกเป้าอยู่
มีกล่องแดงอยู่เดี๋ยวผมดูให้คืนเลย
เดี๋ยวรอวงสุดท้ายนะเดี๋ยวโดดเข้าไปอยู่ด้านบนหลัง
นี่นี่นี่พี่
อืมอืมอืม
เข้าไปอยู่ด้านบนหลังคานะ
ใช่ใช่ใช่อยู่ขอบกำแพง
เฮ้ยทำไมมีเสียง reload อยู่แถวนี้
ถ้าถ้าไม่อยาก
คนนี้อยู่แถวนี้แน่เลยพี่
แฮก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 แล้วแฮกแล้ว
อะไร เฮ้ยสไนสไนอยู่ในโรงโรงโกดังโกดังเหลืองสไนอยู่ในโกดังเหลือง
ลงรถอยู่ในโรงรถ
เหลืองไหนพี่เดี๋ยวฝั่งนู้นเหรอ
ข้างหน้าเราเนี่ยข้างหน้าเราสี
ที่พี่มาร์กอะ
เหลืองนะ
โอ้ยไหนยิงสไนอยู่จริงด้วยเหรอพี่
ยิงแม่นชิบหาย
มาโชว์โชว์โชว์
โดนระเบิดปะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
แตกโดนเกาะโดนเกาะโดนเกาะ
เข้าชาร์จชาร์จชาร์จแฮกแฮกยังพี่
เข้าเข้าไหมเข้ามันหมดเลยนี่แหละเข้าหมดเลยนี่แหละ
ข้างหลัง
โอ้โหข้างหลังข้างหลัง
หลบหลบอยู่หลบอยู่นี่หลบอยู่นี่
ผมโดนข้างหลังพี่ผมโดนข้างหลัง โอ้โหระเบิดยัดยัดมาเลย
พี่พี่พี่อย่าขึ้นข้างบนพี่อาจจะมีตัวสูงกว่าเราพี่เอ็กไอพี่ก๊อฟระวังด้วยนะ
โอ้นั่นไง
ไงผมบอกพี่แล้ว
อยู่เฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหลือสองตัวนะเหลือสองตัวเหลือสองตัว
อืม อยู่ข้างล่างเราเนี่ยแหละพี่
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นตัวไหมเห็นตัวไหม
ใช่ใช่เขาอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นบนมาแล้ว
เห็นตัว
ไอ้เหี้ยหลบหลบฉากทัน เขาตรงนี้ไง
เล่นมุมไหนพี่ก๊อฟ
พยาบาล
โอ้ยเป้าพี่ก๊อฟยังดูดเลยพี่
อยู่ที่เหี้ยเลย
<laughs> ดูดเป็น เอ็ม โฟร์ เลยอะ สงสัยต้องแม็กทองแล้วพี่แม็กไม่พอพี่ สี่สิบนัดเองเหรอห้าสิบนัด
อืมลุงพล แต่งมาแบบ
แต่งแบบเอาแต่งเอาสังคม
ไม่รู้อ้อมมาทางไหนวะไฮ
อยู่เหมือนกันพี่
กลัวอ้อมขวามา
อยู่ทางซ้ายตัวหนึ่ง ซ้ายตัวหนึ่งพี่หน้าผมพี่ดูขวาไป
ขวามา
ว่าไงอยู่หน้าพี่ก๊อฟหน้าพี่ก๊อฟหน้าพี่ก๊อฟ สองตัวพี่
ขวามาสองตัว
ร้อยมาแล้วพี่ดาบมาดาบดาบดาบ
ลง ลงไปหนึ่งแล้ว
เหลือตัวสุดท้ายพี่เออสวยงามพระรามเก้า